วันนี้มีความยินดีนะครับที่จะนำเสนอนวัตกรรมล่าสุดของเรานะครับก็คือการผลิตเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือเรียกว่า SAF เป็นครั้งแรกเลยนะครับในประเทศไทย แล้วก็นับเป็นก้าวที่สำคัญนะครับของการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมการบินพาณิชย์ GC เรานะครับพร้อมที่จะเป็นผู้นำในตลาดนี้ด้วยการปรับปรุงโรงกลั่นน้ำมัน ด้วยนวัตกรรมและก็เทคโนโลยี โดยที่เราไม่ต้องสร้าง โรงงานแห่งใหม่ ซึ่งจะช่วยประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ต้นทุน SAF ของเราเนี่ยผลิตจากน้ำมันปรุงอาหารที่ใช้แล้วนะครับสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงได้ถึง 80% เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงการบินแบบดั้งเดิม และที่สำคัญก็คือว่าเราได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ ISCC Plus แล้วก็ ISCC CORSIA ซึ่งจะเป็นมาตรฐานความยั่งยืนระดับสูงสุดของโลกนะครับ เรามีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตของ SAF ให้ได้ถึง 24 ล้านลิตรต่อปีในอนาคต พร้อมร่วมมือกับพันธมิตรในเชิงกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการพัฒนาทั้งเทคโนโลยี แล้วก็การจัดจำหน่ายทั้งทั่วโลกนะครับ โครงการนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของ GC และประเทศไทย ในการที่จะผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการบินคาร์บอนต่ำของอาเซียน พร้อมกับสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบทางการเกษตรของประเทศ และช่วยสนับสนุนเกษตรกรไทย เพื่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ